นี่คือเสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 ใส่เล่นกีตาร์ก็เท่ ใส่เล่นกับแมวก็เท่ ใส่ดูซีรีส์ก็เท่ ใส่ไม้แขวนเสื้อตากไว้เฉยๆก็ยังเท่ เสื้อตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์ครับทำให้ผู้ที่สวมใส่หน้าตาดีขึ้น 50% ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าปกติคนรักแมวจะไม่ตอบคอมเมนต์ใต้คลิป จะกดหัวใจให้เฉยๆ ซึ่งกติกาการแจกเสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 ผมจะหยิบคอมเมนต์ที่ถูกใจมาตอบคำถามท้ายคลิป เดือนละ 2 คำถาม คนรักแมวเลือกคอมเมนต์ไหน เจ้าของคอมเมนต์ก็รับไปเลย เสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 1 ตัว โดยการตอบคำถามท้ายคลิปจะอยู่ในคลิปที่ 2 ของเดือน เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2025 โดยมีข้อแม้คือห้ามสแปมคำถามแบบคลิปหนึ่งถามรัวๆเป็น 10 เม้นต์แบบนี้ไม่เอานะครับ ขอให้คอมเมนต์อย่างเป็นธรรมชาติ และพิเศษสำหรับสมาชิก member ของช่องคนดีคือคนรักแมว ที่มีความประสงค์อยากได้เสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 ก็ให้ติดต่อมาที่เพจ Facebook คนดีคือคนรักแมว ผมจะขายให้ในราคาเท่าทุนแบบไม่เอากำไรแม้แต่บาทเดียว แถมเข้าเนื้อตัวเองค่าส่งอีกต่างหาก ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ